คนแบบไหน คบแล้วไม่รอด คุณเคยมีคำถามแบบนี้ไหม ถ้าเกิดคุณเคยมีคำถามคลิปนี้ค่ะ จะมาบอกคุณว่า คนแบบไหนที่เจอแล้วอย่าเสียเวลาคบเลย คบไปก็ไม่รอด เพราะว่าคุณจะสะสมความรู้สึกสงสัยว่าจริงๆเขารักคุณหรือเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆ คนแบบที่หนึ่งนะคะ คือคนที่เขายังไม่ลืมคนเก่าค่ะ หรือที่หนักกว่านั้นบางครั้งเขายังคุยกับคนเก่าหรือคบกับคนเก่าอยู่เลย คือยังไม่เลิกสนิทอะเพียงแต่ว่าเขาจะมีคุณเข้ามาเพื่อช่วยให้เขาเลิกกับคนเก่าของเขาให้ได้สำเร็จค่ะ แบบนี้เขาไม่ได้รักคุณจริงค่ะ แต่เขาใช้คุณค่ะเป็นเครื่องมือดึงความสนใจของเขาออกจากคนเก่า ไม่ใช่ความรักนะ แต่มันเป็นการที่แบบหาอะไรก็ได้ สิ่งใดก็ได้ มาทำให้ฉันมีแรงฮึด หรือมาดึงความสนใจของฉันออกจากคนที่ฉันรักจริงๆ เขารักคนเก่าค่ะ เขาคิดถึงคนเก่าค่ะ เขายังไม่ได้รักคุณค่ะ คุณเป็นเพียงแค่เครื่องมือดีๆให้กับเขา คนแบบที่สองค่ะ คือมนุษย์ขี้เหงาค่ะ คนขี้เหงาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เขามีคุณเพียงเพราะว่าเขาอยากได้ใครสักคนมาทำให้เขารู้สึกดี ทำให้เขาแบบไม่เบื่อไม่เหงา เท่านั้นเอง แปลว่าเขาจะมาหาคุณ เขาจะเจอคุณ ตอนที่เขามีอารมณ์เหล่านั้นเท่านั้นค่ะ พอเขามาเจอคุณ เขาหายเหงา เขาหายเบื่อ เขาจะจากคุณไปค่ะ ไปใช้ชีวิตของเขาตามปกติ จนกว่าเขาจะเบื่อและเหงาใหม่ เขาก็จะกลับมา ดังนั้นคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าทำไมคนนี้มามาหายหาย บทจะมาก็รู้สึกต้องการกันเหลือเกิน ต้องการความสนใจ ต้องการความรัก ต้องการกันจัดเหลือเกิน ต้องเป็นเวลานี้เดี๋ยวนี้ด้วยเท่านั้น อย่าค่ะ ไปเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กับคนลักษณะนี้ เพราะมันจะทำให้คุณกังวลใจว่าตกลงเขาคิดยังไงกับฉัน ทำไมเขาไม่ชัดเจน ทำไมเขามามาหายหาย ทำไมเดี๋ยวบางทีเขาดูเหมือนต้องการฉันมาก แล้วบางทีเขาดูเหมือนไม่ต้องการฉันเลย ประสาทแดกค่ะ ถ้าเกิดคุณไปมีความสัมพันธ์กับคนแบบนี้ สามค่ะ คือคนที่เขามีคุณเพราะเขาเดือดร้อน เขาเดือดร้อนอะไรล่ะ ลองไปดูสิ เขาเดือดร้อนเรื่องเงิน หรือตอนนี้ชีวิตเขากำลังตกอับ แล้วเขาไม่มีใครเอา เขาไม่มีใครช่วยเหลือ แล้วบังเอิญเขาเห็นว่าคุณช่วยเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องงาน ช่วยเรื่องที่พักอาศัย ช่วยเรื่องเงิน ช่วยทุกอย่างค่ะ เขาไม่ได้รักคุณค่ะ เขาเห็นคุณค่ะ เป็นเสมือนห่วงชูชีพค่ะ ที่เขาจะต้องรีบคว้าไว้ในสภาวะที่เขาใกล้จะจมน้ำตาย เขาจะยึดคุณไว้เหนียวแน่นและมั่นเหมาะค่ะ คุณจะรู้สึกเป็นคนสำคัญสำหรับเขาค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะคุณคือห่วงชูชีพค่ะ แต่ค่ะ ทันทีที่เขาถึงฝั่งของเขาค่ะ เขาจะโยนชูชีพอันนั้นทิ้งค่ะ ไม่เหลียวหลังเลยค่ะ แล้วเดินขึ้นฝั่งดุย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 ไปในเส้นทางที่เขาต้องการเดินค่ะ แล้วไปเจอคนที่เขาต้องการเจอ แล้วก็ลืมชูชีพอันนี้ไป มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่ดีนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่าจุดตั้งต้นค่ะ เขาไม่ได้รักคุณค่ะ เขาเพียงแค่เป็นคนคนหนึ่งที่จะจมน้ำตายในวันนั้น และบังเอิญคุณเป็นชูชีพที่ลอยมาให้เขาคว้าไว้ได้ค่ะ สี่ค่ะ คือคนที่ไม่รับผิดชอบค่ะ ไม่รับผิดชอบในที่นี้หมายความว่าไม่ทำอะไรเองในสิ่งที่เป็นของของตัวเอง เช่น ธุรกิจของเขา จริงๆมันก็มีเรื่องที่เขาพึงรับผิดชอบ แต่ว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบมัน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาขี้เกียจ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบเขาอยากไปทำอย่างอื่น เขาดึงคุณมาค่ะ เพื่อให้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาไม่มีเวลาจะทำ ขี้เกียจจะทำ ไม่อยากจะทำ เขามีคุณไว้ค่ะ ทำทุกอย่างแทนเขาค่ะ ไม่ใช่ความรักนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการจ้างคนโดยไม่ต้องใช้ตังค์ แต่ใช้คำว่ารักหลอกล่อไว้ สี่แบบนี้ค่ะ คือคนที่ถ้าเกิดคุณคบไป คุณไม่มีทางมีความสุขหรอก แต่คุณจะได้ความทุกข์ทรมานใจมาเป็นของของคุณ ตั้งแต่คุณเริ่มจริงจังกับเขาหรือเริ่มเป็นแฟนกับเขาค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าเขารักฉันจริงไหม เขาหลอกผมหรือเปล่า ทำไมมันไม่ค่อยมีความสุขเลยวะ แล้วทำไมมันถึงเหนื่อยอยู่ได้ตลอดเวลา ที่คุณมีความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นมา เพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้เข้ามาคบคุณด้วยความรักเป็นที่ตั้ง แต่เขาเข้ามาคบคุณเพียงเพราะว่าเขายังไม่ลืมคนเก่า หรือเขาอยากจะลืมคนเก่าให้ได้ เขาเหงา เขาอยากตักตวงและใช้คุณให้เป็นประโยชน์ และสุดท้ายมาทำทุกอย่างแทนเขา เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องทำอะไร คนแบบนี้เจอปุ๊บ ขอให้ออกไปให้ไกลๆค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณถลำตัวไป ความเสียใจไม่จบไม่สิ้นจะเป็นของคุณค่ะ